ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เสพกามเข้าเขต กาเมสุมิจฉาจาร 4 ข้อด้วยกัน การที่ เสพกามและจะอยู่ใกล้ ที่จะล่วงละเมิดสิกขาบทที่3ก็คือข้อ กาเมสุมิจฉาจาร ข้อที่1ก็คือ อาการโร อาการโรในที่นี้ก็คือ ใน เวลาไม่ใช่การ ก็คือ การ เสพเมถุนธรรม ในเวลาที่ไม่ควรก็คือ เช่นในวันพระ ในวันเกิด หรือก็ในวันที่ ทำบุญทำกุศล ในประการที่สองก็คือ อาเทโส ก็คือในสถานที่ที่ไม่สมควร ก็คือการ เสพเมถุนธรรมในที่ที่ไม่สมควร อย่างเช่น ลานพระเจดีย์ลานวิหาร ในที่ อยู่ใกล้ พระพุทธรูป ในสถานที่เปิดเผย ในสถานที่ที่ ใกล้ บุคคลที่ เราเคารพเราบูชา เช่นครูบาอาจารย์เป็นต้น ในประการที่3ก็คืออนังคโน ก็คือ การเสพเมถุนธรรมใน คราวที่ ไม่น่านิยม ก็คือไม่น่าจะมี การกระทำก็คือ ในเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วย ในเวลาที่มีครรภ์ ในเวลาที่มีฤดู ในเวลาที่มีทุกข์ หรือว่า ในคราวที่ยังเป็นเด็ก ในข้อที่4ก็คือ อาคโม เสพหญิงที่ ไม่ควรเสพ20จำพวกด้วยกัน ท่านก็ กล่าวถึงหญิงที่ ไม่ควรเสพ20จำพวกก็คือ หญิงที่มีมารดาดูแลหญิงที่มีบิดาดูแลหญิงที่มีมารดาบิดาดูแล หญิงที่อยู่ในการครอบครองของพี่ชายน้องชาย หญิงที่อยู่ในครอบครองของพี่สาวน้องสาว หญิงที่อยู่ในการครอบครองของญาติ หญิงที่อยู่ในการปกครองของวงตระกูล หญิงที่มี การปกครองของคนที่ ประพฤติธรรม ร่วมกัน ก็คือเป็น ภิกษุณี หรือว่านางสิกขมานาพระเถรี ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา แล้วก็หญิงอยู่ในความปกครองของ สามี หญิงที่ อยู่ในความปกครองของ สามีของกฎหมาย หญิงที่อยู่ใน ที่ ชาย จ่ายทรัพย์มา เอาไว้ทำเป็นภรรยา หญิงที่อยู่เป็นภรรยาด้วยความสมัครใจ หญิงที่อยู่เป็นภรรยาด้วย หวัง ทรัพย์สินเงินทอง หญิงเข็นใจอยู่เป็นภรรยาด้วยหวังเครื่องนุ่งห่ม หญิงที่ชายสู่ขอมาเป็นภรรยา โดยวิธีการแต่งงาน หญิงที่ช่วยปลงภาระออกจากศีรษะก็คือ หญิงมีหนี้แล้วก็ ชายไป ถ่ายมา แล้วก็หญิงที่เป็น ทาสีด้วยเป็นทางภรรยาด้วย หญิงที่รับจ้างทำการงาน ด้วยแล้วก็เป็นภรรยาด้วย แล้วก็ภรรยาที่ เป็นหญิงเฉลย ก็คือเอาเฉลยมาเป็นภรรยา แล้วก็หญิงชายที่อยู่ร่วมกันเพียง ครู่เดียวคราวเดียว นี่เป็นหญิง20จำพวกที่ อาจจะเข้าเขต กาเมสุมิจฉาจาร อาตมาภาพก็นำพระธรรมคำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร